นี่รถใครนี่รถใครนี่ฮะ งานการมาทำแอบหนีเที่ยว <laughs> เออจานชูครับ ช่วงนี้ก็จอดเจ้ายักษ์เขียวไว้ก่อนครับผมยังไม่ได้ออกงานครับ เอาครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับ วันนี้อาจารย์ชูไปไหนเนี่ยสะกดรอยตามก่อน เฮ้ยไปไหนนี่ไปไหนนี่ ฮะ เอาแวะนี่เหรอ ไปไหนนี่ ฮะ เออไปไหนไปไหน จานชู เดี๋ยวเราสะกดรอยตามจานชูครับ ทำอะไรดิ ฮะ โอ้ขนของลงแล้ว โอ้ดูของเต็มรถครับ
ครับ
บอกแล้วอย่ามันทุกเยอะรถน่ะ
เดี๋ยวเอาของ อ๋อครับ
รอเอาบ่เดี๋ยวมาเอา
รอเอาเลยครับ
โอ้รถจานชูครับล้างครับ มาล้าง
ล้าง
กี่ในรอบกี่ปีเลยเนี่ยเห็นที่ล้างไง
สองครั้ง
<laughs> ตั้งแต่ออกออกรถมานะ
เออ
โอ้ เนื่องจากว่ามันล้างปุ๊บมันก็เปื้อนอย่างนี้แหละพี่น้องพอรถมันต้องเข้าบ่อครับ เป็นเรื่องธรรมดา
จะ ไปโน่นเลยบ่
ฮะผมเห็นพี่พอดีผมเลยตามพี่มา
เออนั่นเขาปิดทางอะเนี่ย
ปิดทาง ทำไมอ่ะ
เขาอันนั่นนะนะ
ฮะ
เขาจะเก็บงานแล้ว
บอก
มา ตรงนี้รอเลยนะ
นี่ครับ ฮะ
จัดทรงนี้รอเลยเอาแบบข้างหน้าใส่ล้อใหญ่เลย
ใช่ไหม โอ้พี่
ใส่ล้อใหญ่เลย
ผมจะเอาทรงนี้นะ หวะ พี่เอ้ยไม่ต้องพูดถึงไอ้รถคันที่สวนกับเราอะ ตาโคตรกูเราตายเลยเงี้ย
แต่เรามองมองอะไรไม่เห็น
เห็น เออ โอ้ตั้งแต่ออกมาเพิ่งล้างครับจานชูครับ ร้านนี้ล้างดีมากนะครับ มาได้ โปรโมทร้านให้เขาเลย
ในรอบสี่ปี
ยี่สี่ปีโต เนี่ยพี่แพรวบอกว่าล้างมั่งรถอ่ะ นี่มาล้างให้แล้วนี่ ล้างแล้วนี่
ล้าง
บอกว่าตัวเองล้างจะรถแต่รถแมคโครรถตัวเองไม่เคยล้าง
นี่แหละล้างแล้วนี่
ล้างแล้วนี่
ทะเบียนว่าก็
ผมไปเอามาแล้วผมไปเอามาเมื่อกี้นี่
มันมันมันดึงออกมาอย่างนี้เลย
อันไหน
ทะเบียนพี่ออกมาจาก ออกมาจากบ่อเมื่อกี้ ง้างออกเลย
บอก เพลงอะ นี่ครับสัมภาระครับ ที่คนกระรถไปมาไปมา
เยอะเหมือนกันเนาะ
เออ
ตอนแรกพี่เอาลงอยู่นู่นเยอะเหมือนกันนะ
ว่า
ติดมากับรถยังเยอะอีก
ท่านชูครับวันนี้ก็ ว่างครับวันนี้
ว่าวันนึงเก็บงานตอนนี้ครับ
ฮะ
พรุ่งนี้ก็ออกงานแล้ว
บ่
ไปนั่นแหละเราไม่งาน
อืม
มันไม่งาน
อ๋อวันนี้เขาเก็บงานตรงนั้นก็เสร็จใช่ไหม
เสร็จเสร็จพรุ่งนี้
บ่
พี่น่าจะไปซื้ออะไรมั้งวันนี้ ครับเย็น
บ่
ครับผม
ขอบคุณครับ ไปซื้ออะไรข้างใน
ซื้ออะไรรถไถไงรถไถเสียไง
นู่นไหนเขาบอกว่าสั่งโต๊ะ
สั่งสั่งไม่ได้ต้องวัดเอาไป
ไปซื้อที่ไหน
ซื้อเดี๋ยวพาเก่งซื้อ
บอก กำลังจวดกำลังล้าง นั่งชิวๆก็ได้เราอะ เมื่อวานนี้ผมปวดหัวจัดเลยพี่วาน
แดดมันร้อน
อืม แดดมันร้อนแบบอื้อ โอ้ไปนอนแล้วไม่ออกมาเลยแล้ว นอนยาวเลยอะ
เมื่อวานพี่ก็ไม่อยาก จะทำคลิปเลยแบบมันเหนื่อยว่ะ เพลียๆ ขับรถไถเลยขึ้นไปขับรถไถจนเหงื่อแตกเลย มันหายเมื่อยเลย
ล้างแล้วนะ แต่ร้านนี้ล้างดีมากครับช่วงลงช่วงล่างฉีดให้เยี่ยมเลย
รับประกันเลยสียังถลอก
ผมล้างรถผมด้วยดีกว่ามั้ง ไม่ล้างหรอก แล้วค่อยล้าง ไม่ของผมนะ
บริการดีร้านนี้ดู
อืม
ดูแลดีด้วย
ใช่ไหม อู้รถคอกไปแล้ว นอนรอแล้ว สบายมีร่มให้อยู่ครับ รถธงเสร็จยัง
ยัง เชื่ออะไร จะดินนะคันนี้ รับรองอ่ะออกเป็นกิโลอ่ะ ล้างนี่เบาวิวอ่ะ <laughs> อยู่ข้างล่างเต็มอ่ะดินอ่ะ เมื่อวานก็ติดพุงกับพี่เก่งอ่ะ
เออ ผมเห็นอยู่ผมดูคลิปอยู่
<laughs> บอกไอ้ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ปุ๊บกึกเออพี่เรียบร้อยแล้วรถผมเออเดี๋ยวพี่ไปลากให้โอ้ติดติดอยู่ ติดอยู่อันนี้เลย
ติดอกเลยไงรถพี่เก่งอ่ะ
อืม สูงจัดนะ แล้วมันที่มันลงมันแคบนะ
อืม ไม่ได้ไปหาส้มหลายสักทีเลย
อะไร นี่เดี๋ยวก็ได้ไปแล้ว ถ้าได้ อันนี้แล้วถ้ากระเทินแล้วเราคงมาป้างแล้ว
อืม
งานแต่ง
ที่ไหน
งานแต่งอื่นไง
เนี่ย งาน
ที่บ้าน
บอก
งานแต่งอื่น แต่งานพี่ไม่ไปแล้ว
วันนี้นะ
อืมนู่นนู่น
พี่อึงคนไหนวะ
อ๋อคนที่รีแมปรถไงที่ขับรถเองลองมา
อ๋อ อ๋อ
สติ๊กเกอร์เบียร์ยังไม่เอาออกให้ผมเลย แกคงงงรถมีอะไรหลุดหลุดหรือเปล่า
ตั้งแต่ออกรถมาครับเข้าครั้งที่สามครับ
เข้าร้านนั้นก็ไม่ดี อันนั้นล้างละเอียด ตอนนั้นล้างภายใน
อืมล้างแต่ภายในเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ